ในขณะที่ในส่วนของม็อบเองเมื่อวานก็จะมีความเคลื่อนไหวกันออกมานะคะโดยเมื่อวานที่สภาค่ะเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยประมาณสัก 20 คนก็ไปยื่นหนังสือนะคะต่อทางคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อขอให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็มีคุณประเสริฐพงษ์สรนุวัฒน์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยร่วมกันยื่นหนังสือด้วยโดยยื่นผ่านนะคะคุณณัฐการชูชนะเลขานุการคณะทำงานทางการเมืองของประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับหนังสือแทน ในขณะที่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ที่หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมใกล้ๆกันกับทำเนียบรัฐบาลนะคะจำนวนหนึ่งซึ่งเมื่อคืนเนี่ยตอนประมาณสักเที่ยงคืนทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ร่วมกันร้องเพลงประชาชนจะเป็นใหญ่ซึ่งเป็นบทกวีของคุณวิสาขันทัพ ส่วนที่ลานคนเมืองผู้ฟังลานคนเมืองเนี่ยนะคะศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ยคณะหลอมรวมประชาชนนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์และก็คุณนิติธรล้ำเหลือนะคะ เมื่อวานเขาก็นัดชุมนุมกันและคุณจตุพรเองก็แถลงบอกว่าตอนนี้ประจักษ์ชัดแล้วว่าพลเอกประยุทธ์นั้นไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในการดำรงตำแหน่งวันสุดท้ายตามรัฐธรรมนูญโดยแสดงความคิดเห็นเพียงพยางค์เดียวว่าเจ็บคอขอบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยประชาชนเขาเจ็บใจถัดจากนี้ไปเนี่ยเรียนไปเลยว่าคณะหลอมรวมประชาชนไม่กดดันการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญบอกไปยังพลเอกประยุทธ์ด้วยว่าพวกเราไม่กดดันแต่เรากดดันตัวเองและก็กดดันประชาชนว่าเราจะทนอยู่ในสภาพนี้อีกต่อไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็จะปักหลักอยู่ที่ลานคนเมืองจนถึงเที่ยงคืนนับถอยหลังเข้าดาวส่งท้ายปิดฉากนะคะซึ่งพอถึงเที่ยงคืนปุ๊บละค่ะกลุ่มหลอมรวมประชาชนเนี่ยเขาก็จุดพลุนะคะจุดพลุไล่นายกรัฐมนตรีแล้วก็นัดหมายชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะโน่นเลยวันที่ 28 สิงหาคมแต่ว่าคุณจตุพรเองก็มีการระบุนะคะว่าถ้าหากว่ามีสถานการณ์เร่งด่วนอะไรขึ้นมาเนี่ยคณะหลอมรวมประชาชนจะมีการแถลงข่าวนัดหมายนะคะการชุมนุมโดยทันทีค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะช่วงประมาณสัก 5 โมงเย็นค่ะกลุ่มราษฎรไล่ตู่กลุ่มโรนินฝั่งทนนะคะไม่เอาเผด็จการร่วมกันกับกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็รวมตัวกันขับไล่นายกรัฐมนตรีนะคะและยังมีกลุ่มราษฎรมูเตลูด้วยเมื่อวานก็ไปเส้นไหว้เลยค่ะหมูฟังคะเส้นไหว้ธูปเทียนดอกดาวเรืองแล้วก็รูปพลเอกประยุทธ์นะคะทำพิธีสาปแช่งรวมไปถึงมีการร่ายรำบูชาเทวดาจากผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ด้วยแล้วก็มีการจุดประทัดนะคะแล้วก็เป็นอันจบพิธีสาปแช่งเลยค่ะ